อืมปลาจ่อมไอ้ยกุ้งจ่อมดูดิ อะไร รีวิวกุ้งจ่อมแป๊บนึง ชิมแล้วอร่อยมาก ปลาร้าก็อร่อยนะปลาร้าเคยสั่งแล้ว เคยกินแล้วนะแล้วก็สั่ง อุ้ยมันอร่อยมากรสชาติแบบ อืมนัว นั่งรอแป๊บนึงได้ไหม กุ้งจ่อม ก็มันเป็นแค่กุ้งมันมีแค่กุ้ง กุ้งจ่อมอืม ดูดิอืม อืม ไปกินกับปลาจ่อม ไปกินกับปลาจ่อมนะเก็บพริกไปกินกับปลาจ่อมนะพริกปลาจ่อมต้องไอ้กุ้งจ่อมต้องกินกับพริกกะเหรี่ยงเท่านั้นสู มันเผ็ดแบบเสด็จเสด็จมาก จริงพริกขี้หนูก็มีนะแต่ว่า มีความรู้สึกว่าพริกกะเหรี่ยงคือ เข้าเข้ากันที่สุด ปลาจ่อมกุ้งจ้าปลาจ่อมกุ้งส่งเร็วมาก เจ้านี้จะลองดูเพิ่งสั่งเป็นครั้งแรกแต่ว่าปลาร้าเขาอร่อยมากปลาร้าเขาเคยกินแล้วนะ แล้วแบบว่า มันใช่อะมันคือปลาร้าที่ถูกต้อง ดูกุ้งเป็นตัวตัวอืม ซูโทรศัพท์ค่อยไหม ดูออกไหมว่าเป็นจ่อมกุ้ง ตัวใหญ่ๆ อืม อร่อย อร่อยมากเผ็ด นี่แบบหมูสามชั้นย่าง อืม ข้าวที่ห่อไปเมื่อตอนเที่ยงอะ ไม่ได้กินเพราะว่า นี่คือไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะแบบ มาถึงใหม่ๆสดๆร้อนๆก็กินเลย อืม เผ็ด ก็ยังไม่เผ็ดมาก เก็บไปหมดแล้วนะ เผ็ดมากแต่อร่อยมากดูกุ้งจ่อมอร่อยอ่ะ อืม อันนี้เป็นกุ้งล้วนแบบปลาเขาก็มีนะคะ ปลาร้าเขาอร่อยมาก ปลาร้าเขาแบบทำน้ำพริกก็อร่อยต้มก็กินก็อร่อยทำซอสนั้น ปลาร้าตัว เผ็ด อืม กับผักแต่ว่าไม่ ไม่ได้เอาผักมา อืมเผ็ด คนที่ชอบกินปลาจ่อมมาก แบบสุกก็กินนะคะหนึ่ง ต้อง พี่ก็ยังแบบเผ็ดมาก อืม เผ็ด ดูดิ อร่อยเจ้านี้อร่อยเดี๋ยวแปะลิงก์ให้อันนี้ครึ่งโลนะ โลละร้อยครึ่งโล ห้าสิบบาท อืม เผ็ดมาก เผ็ดจะอร่อยกุ้งตัว ตำกุ้งฝอย อืมเผ็ด มันหอมอ่ะ ทำไมขมับขยับจังเลยวะ เดี๋ยว เฮ้ย เราไปหาของแดงมาก่อน